ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยว Fitness Lifestyle HatYai นะครับ ก็หลายคนถามว่ามีเครื่องเล่นอะไรบ้างนะ นี่คือโซน weight นะครับ เราจะชวนพี่ตั้มมาลองเล่นคลับนี้นะครับ พี่ตั้ม 25 hour นะ พี่ตั้มเวสไซต์นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันบ่ายโมงตรงเลยนะครับ พอดีเพิ่งทานข้าวเสร็จแล้วก็แวะมาที่คลับนะครับ คิดได้ว่าวันนี้อุ้ยวันนี้ไม่มี member อยู่ละ ช่วงบ่ายก็มาถ่ายบรรยากาศ ให้พี่ตั้มแล้วก็เพื่อนๆหน่อยนะฮะ นี่จะเป็นห้อง group exercise นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดไฟนะ โอเค โซน machine นะครับ ช่วงบ่ายๆก็จะไม่ค่อยมีคนนะครับ ก็ได้ใจพี่ตั้มเลยนะฮะ พี่ตั้มชอบความสงบนะครับ นี่ก็จะเป็นโซน weight นะครับ ส่วนโซน cardio นะฮะ โซนลู่วิ่งของโปรดพี่ตั้มและเพื่อนๆสมาชิกหลายคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู เพิ่งทำใหม่นะฮะ เสร็จประมาณ 2 เดือนได้นะครับ นี่ฮะลู่วิ่ง มีลู่วิ่งประมาณ 10 ตัวนะครับพี่ตั้ม สบายๆนะฮะ มีแอร์ 3 ตัวนะครับ ใครที่อยากจะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ จริงๆแล้วคลับเราคลับ Fitness Lifestyle HatYai เนี่ยก็ยังมีโซนมวยด้วยนะครับ แล้วก็อีกโซนก็คือเป็นโซน playground นะ โซนมวยตอนนี้ไม่ได้เปิดไฟนะครับ ลานจอดรถนะสำหรับโครงการ Fitness Lifestyle HatYai ก็จะอยู่ที่ตั้งก็คืออยู่ในข้างแรมนะฮะเดอะวิต้าพลัสนะครับ แถวแถวหัวรั้วนะครับ ทะลุจากพาสว่างได้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้